สวัสดีครับท่านผู้ชม พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก และ เอ ไอ เอส Play นะครับ ขอนำท่านผู้ชมมาชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลรีโว่ไทยลีก สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เป็นเกมคู่ระหว่าง True Bangkok United เปิดบ้านรับการมาเยือนของหนองบัวพิชญเอฟซีนะครับ วันนี้มีคุณธนรัตน์เฟื่องฤทัยกุลและผมโยธินาฬิกาเลิศเป็นทีมผู้บรรยายนะครับ เอาครับ การแข่งขันกำลังจะเริ่มต้นขึ้นนะครับ วันนี้ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตนี่ต้องบอกว่าสนามยอดเยี่ยมมากนะครับ ไม่มีฝน ขณะที่หลายๆสนามนี่ฝนเทลงมาถึงขนาดต้องมีการเลื่อนเวลาการแข่งขันออกไป เกมเริ่มครับทางฝั่งของแบงคอกนะครับ เป็นฝ่ายเคลียร์บอลออกไปทางซ้ายครับพีรพัฒน์เล่นกับปกเกล้า ปกเกล้าหยอดมาให้กับพีรพัฒน์เอาครับอยู่ที่ว่าแม่นหรือไม่แม่น เปิดเข้ามาที่ตองไม่ได้ยิงครับลูกนี้ โอ้โห โดนทำลายจังหวะไปก่อนนะครับจิรพันธ์มาช่วยเกมรับได้ดีครับลูกนี้ เอาครับธิติพันธ์เปิดเข้ามาตรงกลางเฮบาตี้เฮบาตี้หลอกมาเข้าซ้ายซ้ายแล้วยิงลูกนี้ยัดใส่มาแต่กิติคุณครับยังปิดมุมได้ดีแอร์ทอนเอาครับเลอสันเห็นช่องแล้วขวาว่างชัดชัยต่อบอลมาอีกทีหนึ่งเยนแรมซี่พลิกแล้วลองยิงโอ้โหแต่มันเบาครับน้ำหนักเอาครับเป็นทางทีมเยือนบ้างปานสิริให้มาลูกนี้ก็แป๊กอีกเฮบาตี้ทำชิ่งมาธิติพันธ์ไหลมาให้กับชนานันท์คืนกลับมาที่ธิติพันธ์ไปข้างหน้าไม่ได้ก็ต้องคืนกลับมาตั้งที่พีรพัฒน์พีรพัฒน์สายลูกนี้โอ้โหแม่ยิงได้อร่อยจริงครับ
โอ้โห พีรพัฒน์น้องชยานะครับ เติมขึ้นมายิงครับ เจาะไม่ได้ก็ต้องหาโอกาสส่องไกลแบบนี้ครับ ดูครับ ซ้ายครับ โอ้โห
คราวนี้แบงคอกมาบ้างบอลมาถึงเฮบาตี้เอาละครับทางขวานี่มีชนานันท์อยู่ทางซ้ายก็มีธิติพันธ์เฮบาตี้เลือกไปที่ธิติพันธ์โอ้โหเสียจังหวะไปนิดนึงต่อส้นให้เฮบาตี้เข้าซ้ายแต่โดนบังเหลี่ยมไว้แล้วครับโอ้ไม่ได้ยิงครับใครจะทำประตูแรกได้ก่อนกันธิติพันธ์ให้บอลมาปกเกล้าเปิดมาให้กับชนานันท์เอาครับชนานันท์ลูกนี้ไม่ผ่านครับแต่ได้ฟาวล์ชัดชัยครับไปทำฟาวล์โอ้โหฟรีคิกระยะแบบนี้ระยะทำการของเฮบาตี้เลยนะครับเรียกว่ามีมีห้าไม่พอนะต้องมีแบบว่าปิดทุกปิดทุกทิศทุกทางเอาครับมาดูครับจังหวะลุ้นประตูของทางแบงคอกเฮบาตี้ยิงลูกนี้โอ้โหเฉียดเสาออกไปนิดเดียว
โอ้โห อืม นี่ครับทำไมกิติคุณถึงต้องเน้นจังครับ เรื่องของกำแพง ดูมุมด้านหลังครับนี่ครับ ปั่นหนีกำแพงครับ
โยกตัดเข้ามาแล้วฝากบอลมาให้กับเลอสันทำชิ่งมาที่ธีรพันธ์หลุดเข้ามาในกรอบเขตโทษธีรพันธ์เปิดลูกนี้ก็มาโดนสกัดทิ้งออกไปได้เป็นลูกเตะมุมครับของทางหนองบัวพิชยะเอาครับเอแลมซี่เอาโอ้โหเสียของ จังหวะจะเปิดนี่ไปลื่นแล้วอีกครับ
โอ้โห
โอ้โห วิสรุตเปลี่ยนลูกนี้ออกมาทิสตองโดเอาลงได้สวยแล้วก็หลอกจะยิงยังไม่ยิง ทิสตองเปิดเข้าไปลูกนี้แม่กิตคุณออกมาปัดไปได้ ชัดชัยหยอดขึ้นมาเอาครับเอียนแรมซี่หลุดเข้ามาได้มีแฮมิลตันมาแล้วเปิดเข้ามาแฮมิลตันมงหนึ่งศูนย์ครับโอ้โห น้องบัวเอาเดี๋ยวเดี๋ยวต้องมี วี เอ อาร์ แล้วครับมาเช็คกันดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อื้อฮือ
ล้ำหน้ายังไงล้ำหรือไม่นะครับเดี๋ยวดู กำลังเช็คกันอยู่นะครับในห้อง วี เอ อาร์ อ้าวครับไม่ได้ครับ
อื้อฮือ อา
โอ้โหแต่ว่าถือว่าเป็น <laughs> จังหวะที่ทำให้ ผู้เล่นของแบงคอกนี่สะดุ้งได้เลยนะครับ
ครับ
เปิดออกมาทางด้านขวาให้กับธิติพันธ์แปะให้ทิสตองโดชิ่งมาที่ธิติพันธ์ลูกนี้เปิดเข้ามาแล้วมงหนึ่งประตูต่อศูนย์ชนะนั้นไม่ได้อีกแล้ว
อื้อฮือ
โอ้โหผัดกันผัดกันส่งบอลเข้าสู่ก้นตะข่ายแล้วก็ผัดกันล้ำหน้านะครับ เอาครับไหลบอลออกมาทางด้านซ้ายครับหนองบัวสถาพรเปิดซ้ายเข้ามาโดนสกัดได้เอาไม่พ้นอันตรายทัศนพงษ์จะหวดโอ้โห โดนเข้ามาขวาง
มีปะทะกันนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ ดูอีกครั้งหนึ่งครับ จังหวะ โอ้โฮ แต่ ทัศนพงษ์นี่ เหมือนแบบหวดใส่ปกเกล้าเต็มๆเนี่ยครับ
เอามาดูกันว่าใครจะแม่นกว่ากันออกบอลมาทางด้านขวาหาจังหวะจะเข้าทำอยู่ เหลือสันเปิดมาลูกนี้หยอดเข้ามา จีรพันธ์หม่งไม่โดนครับโดนชิงหม่งได้ก่อน คราวนี้มาเป็นแบงคอกบ้างเฮบาตี้มาเหมือนกันมาแค่สามไหวไหมผ่านไปหนึ่งผ่านมาสองเข้าซ้ายซ้ายอีกทีหนึ่งเอาครับแต่งแต่งไปแต่งมาแล้วไหลต่อมาลูกนี้ชนะนั้นยิงโอ้โหติดเซฟของกิติคุณ โอ้โหแกแต่งแล้วแต่งอีกนะครับแล้วก็ค่อยๆบรรจงป้อนให้กับชนานันท์เตะมุมครับของแบงคอก ในช่วงท้ายครึ่งแรก ปกเกล้าเปิดมาลูกนี้มงเอาโหไม่เข้าครับเอเวอร์ตันมงแล้ว บอลมันหลุดข้างเสาออกไปจังหวะของเฮเบตตี้จะเข้าชาร์จก็ไม่โดน
อืม จังหวะเตะมุมนะครับ เปิดเข้ามาแล้ว หม่ง จะหม่งเนี่ยครับ จะหม่งให้เสียบเสา
ครับ
โอ้โฮ
แต่ก็เข้าไปแล้วนะครับลูกนี้คือเฮเบตตี้เนี่ยเข้าไป
โอ้
เข้าไปเต็มเต็มตัวด้วยมาใหม่อีกทีนะครับทัศนพงศ์ฝากบอลมาทางด้านซ้ายสถาพร
ครับ
ทัศนพงศ์ บอลมาถึงเลอสารลองยิงลูกนี้โอ้โห
อื้อฮือ
ฟาวเกตขัดต้องปัดทิ้ง บอลมันดูเหมือนไม่มีอะไรแต่มันตกพื้นครับเมื่อสักครู่นี้ขอไปก็เป็นทางปานสิรินะครับ ปกเกล้ามาที่เฮเบตตี้ เฮเบตตี้โดนสไลด์ลูกนี้ได้ฟาวและใบเหลืองมาแล้วครับทัศนพงศ์หมวดตารัก
อื้อฮือ
เปลี่ยนออกมาทางด้านซ้ายครับที่พีรพัฒน์ มาจับลูกนี้ล้นไปนิดนึงแต่ก็ยังตามแก้ได้ แต่ว่าโดนเอียนแรมซี่ครับมาเอ้าเปิดมาได้แล้วลูกนี้ชนานันท์โอ้โหสุดปลายมือครับของทางฝั่งกิติคุณ
โอ้โฮ โอ้ต้องชม ความลุยเลยครับของทางพีรพัฒน์ครับ เหมือนจะไม่มีอะไรแล้วครับดูครับไถไปเรื่อยๆครับ แล้วทางอิเลมซี่ชะล่าใจไปครับสุดท้ายพีรพัฒน์ต่อมาให้ชนานันท์
ทศวรรษเลือกโยนเข้าไปในกรอบเขตโทษมงไปเอเวอร์ตันแล้วก็ชาร์จลูกนี้โดยทอมเบียแต่ก็ยังโดนสกัดออกมาได้โดยทีราบัสซี่ เพิ่มความสูงของแอนโทนีคาร์เตอร์ขึ้นมาโดงโดงย้อยมาลูกนี้เฮเบอร์ตี้บอลมาถึงเอเวอร์ตัน เอเวอร์ตันคืนมาให้พีรพัฒน์ แต่งแล้วคล้องเข้ามาเข้าขวาแล้วหยอดโดงโดงเข้าไปแอนโทนีมงโอ้โหแต่ว่าบอลมัน
โอ้
ข้ามคานออกไปเยอะครับแอนโทนีไหลมาให้กับรุ่งรัตน์เอาครับรุ่งรัตน์จังหวะนี้โอ้โหต่อมาได้สวยทิศตองทิศตองเปิดเลียดเข้ามาแล้วลูกนี้สกัดเข้าประตูตัวเองโอ้โหหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจังหวะของทางปานสิรินะครับไปสกัดลูกเข้าประตูตัวเอง
โอ้โห โอ้โหต้านอยู่นานครับทางฝั่ง หนองบัวพิชยาครับสุดท้ายแล้วก็ มาทำเข้าประตูตัวเองครับทางปานสิริ ต้องชมการขึ้นเกมของแบงคอกนะครับมี ตัวอ้อมมาครับอย่างที่ซองโด โอ้โหเซ็งเลยครับทางพจน์วัง
มันเป็นอุบัติเหตุที่ ผิดพลาดกันได้นะครับ
ครับ ดูอีกครั้งครับขึ้นมาโดยแอนโทนีคาร์เตอร์ครับ ให้มาที่รุ่งรัตน์ครับแล้วโหที่ซองโดนี่ตีรถมาเลยครับแล้วตัดเข้ามาคือ คือคือถ้าปานสิริไม่สกัดเองก็น่าจะถึงเฮเบอร์ตี้ครับ เฮเบอร์ตี้นี่ตั้งเท้ารออยู่แล้วครับเนี่ยครับโอ้โห
ครับ ก็เป็นโชคร้ายครับของปานสิริแล้วก็ของหนองบัวนะครับ เอานะ
ครับ
กัดฟันอีกนิดนึงอีกยี่สิบห้านาที
อย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหนักมากกว่านี้ครับ
ครับอย่า ตกลงมาตกได้แต่อย่าท่วมนะครับ
ครับ
เกมเดินต่อแล้วมาทางด้านซ้ายแล้วแอนโทนีคาร์เตอร์พาบอลมาข้างหน้ามีอยู่ตัวเดียว เอาครับค่อยๆลากเข้าไปตัดเข้ามายังหาจังหวะอยู่ยิงไม่ได้ไหลคืนมาให้ปกเก้ายิงลูกนี้ติดเซฟแล้วก็จะซ้ำไม่ มาสุดท้ายนี่ล้ำหน้าไปแล้วนะครับรุ่งรัตน์เข้าช่องมาจะให้กับธิติพันธ์แฮมิลตันโดนเสียบ
โอ้
ได้ฟาวครับเป็นฟรีคิกของหนองบัวแล้วก็ธิติพันธ์ โดนใบเหลืองด้วยนะครับ เป็นเลอสันนะครับจะเปิดเข้าไปหยอดลูกนี้แฮมิลตันมงหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับโอ้โห
โอ้โห
เหมาะเจาะเหมาะเหม็งจริงๆครับแล้วแฮมิลตันลูกนี้ก็ไม่ทำให้กองเชียร์ผิดหวังนะครับ โอ้โหหนึ่งหนึ่งแล้วครับหนองบัวตีเสมอได้
โอ้โห แฮมิลตันซัวเลยครับทำอะไรก็ดีหมดครับแล้วดูท่าดีใจครับนี่ครับโอ้โห แหม โอ้แล้ว เอาละครับช่วยให้หนองบัวไล่ตีเสมอเป็นหนึ่งต่อหนึ่งครับ ประตูที่เจ็ดของเขานะครับในฤดูกาลนี้ โอ้ร้อนแรงจริงๆครับ จังหวะฟรีคิกนะครับ เปิดเข้ามาลูกนี้ โอ้โห มีตัวสุดท้ายครับ เป็นทางพุทธินันท์เนี่ยครับ แล้วก็ แฮมตันหม่งเข้าไปครับ โอ้โห คือเป้าใหญ่อยู่แล้วครับ ปล่อยให้ยืนโล่งๆได้ยังไงครับ
โอ้โห ก่อนหน้านี้นี่ก็ส่งสัญญาณเตือนตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วนะครับจังหวะโหม่งลูกเปิดของเยลแรมซี่เข้าไปแต่ล้ำหน้าแต่คราวนี้ หนึ่งหนึ่งครับโดนทางแบงคอกครับฉกบอลมาได้เฮแบตตี้เปิดให้ปกเกล้า ติดทีลาบาซี่ คราวนี้หนองบัวณัฐวุฒิโอ้โหลูกนี้ โดนอะไรหรือเปล่า โอ้โหเข้าบอลนี่ต้องบอกว่าหนักจริงครับพุทธินัน
โอ้โห
ใบเหลือง
โอ้โห ดูอีกครั้งครับ เนี่ยเนื่องจาก โอ้โห
นี่ครับที่เขาเรียกถอล่าสองโคนอันนี้ของแท้ นี่โอ้โห
อืม
ยังโชคดีอยู่อย่างหนึ่งนะครับตอนตอนที่ลงมาเนี่ยดีว่า
ครับ โอ้ย
ไหลมันน่าจะลงพร้อมๆกันนิดนึงนะครับนี่ถ้าเป็นคออย่างเดียวนี่อันตรายมากให้ไปที่รุ่งรัตน์แล้วทิสตองวิ่งอ้อมไปให้มาที่ทิสตองโดได้เปิดด้วยขวาเข้ามาลูกนี้ปกเก้าโอ้โหมงหลุดกรอบออกไปครับ ทิสตองไปอีกแล้วลุงรัตน์ยังไม่ให้ครับมีตัวประกบเขาอยู่ ลุงรัตน์ไปเองลุงรัตน์เปิดเข้ามาได้ลูกนี้บอลมาถึงธิติพันธ์ให้ทิสตองโดยิงลูกนี้หูติด
อืม
ยังได้อยู่เจษฎากรซ้ายซ้ายก็ยิงอีกทีหนึ่งโอ้โหต้องปัดทิ้งครับกิติคุณ
โอ้
โอ้ย
อื้อฮือ จะเอาประตูขึ้นนำครับ
แล้วผู้ตัดสินก็ตัดสินใจเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับ แบงค็อกยูไนเต็ดกับหนองบัวพิชญทำอะไรก็ไม่ได้เสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับเวลาการถ่ายทอดสดหมดลงแล้วนะครับคุณธนรัตน์เฟื่องฤทัยกุลและผมโยธิน อารีกเลิศลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ